อ๋อกำลังดูเล่มจัดสรรอยู่นะครับ เอกสารขออนุญาตจัดสรร ทีนี้มีคำถามมาเหมือนกัน เยอะเลย ทยอยทยอยตอบนะฮะ ประเด็นก็คือที่ถามเข้ามานะ เกี่ยวกับโฉนดนะฮะ เกี่ยวกับโฉนด คือโฉนดที่จะทำการยื่นขออนุญาตจัดสรรเนี่ยนะฮะ ก็คือทั้งในเรื่องของตัวบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย แล้วก็จะสร้างบ้านขายนั่นแหละฮะ แต่ในรูปแบบของจัดสรรถูกต้องเลยนะครับคำถามก็คือโฉนดนะ ต้องเป็นของบริษัทก่อนไหมโฉนดต้องเป็นของบริษัทก่อนหรือเปล่า อันนี้คือคำถาม หลายคนอาจจะคิดเยอะโน่นนี่นั่นนะฮะ เอาง่ายๆเลยนะคำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นของบริษัทก่อนฮะ เพราะอะไร เพราะว่ามันคือการเตรียมความพร้อมก่อนนั่นเองนะ เราก็เตรียมเล่มอย่างนี้ก่อนไงนะครับ เข้าสู่กระบวนการที่สำคัญกว่าการยื่นจัดสรร นั่นคือกระบวนการทำยังไงจะรู้ให้ว่าจัดสรรอันนั้นน่ะมันไปได้นั่นเองครับ งั้นเอาโฉนดมาแล้วก็ลุยกันเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องจัดสรรนะครับ มีปัญหาทัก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 นี่